สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอไชโย ตั้งอยู่ในพื้นที่ห้องสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไชโย ที่ว่าการอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง โครงสร้างคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอไชโย มีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด คน ประกอบด้วย นายอำเภอเป็นประธานคณะ และอีก สิบ คน ประกอบด้วยส่วนราชการ และผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆ โดยพัฒนาการอำเภอ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการ
สวัสดีครับ ผมพันจ่าอากาศเอกทรงพลฉายแสง พัฒนาการอำเภอไชโย คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และเลขานุการ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอไชโย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไชโย ได้กำหนดแผนในการดำเนินการตามภารกิจกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกำหนดแนวทางในการดำเนินงานครอบคลุมทั้ง ห้า กิจกรรม ประกอบไปด้วยการบริหารจัดการสำนักงาน การเบิกจ่ายงบประมาณ การบริหารจัดการหนี้ค้างชำระ การส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกกองทุนกลุ่มอาชีพ การประชาสัมพันธ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชนาถเทียมแสน นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ รับผิดชอบเรื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และเป็นผู้ช่วยเลขานุการคณะอกสอำเภอไชโยค่ะ ด้านการบริหารจัดการสำนักงาน สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอไชโย มีสถานที่เป็นสัดส่วน มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยตามหลัก ห้าส มีการจัดเก็บเอกสาร และข้อมูลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ทำให้ค้นหาได้สะดวก
การดำเนินงานตามแผน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไชโย กำหนดแผนในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแยกดำเนินการในส่วนของงบบริหาร และในส่วนของเงินอุดหนุนและเงินหมุนเวียน ในส่วนของงบบริหาร ทางสำนักงานได้กำหนดแผนในการเบิกจ่าย โดยทำการเบิกจ่ายให้เป็นไปตามไตรมาส
ด้านการเบิกจ่ายงบประมาณในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้ง สี่ ไตรมาส ของงบบริหาร งบอุดหนุน และงบเงินทุนหมุนเวียน สามารถเบิกจ่ายได้ตามเป้าหมายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการจัดสรรงบบริหาร หนึ่งแแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท งบอุดหนุน สองแสน บาท และงบหมุนเวียน สองล้านหนึ่งแสน บาท
ในส่วนของงบบริหารที่ได้รับการจัดสรรมาในปีงบประมาณ หกสี่ นะคะ เราก็ได้ขับเคลื่อนงานตามแผนที่เราได้กำหนด ไว้ข้างต้นแล้วนะคะ ในส่วนของการบริหารเนี่ยก็จะมีทั้งการประชุมคณะอนุ ประชุมคณะขับเคลื่อนนะคะ เราก็ได้ดำเนินการตามแผนมาจนถึงไตรมาสที่สี่แล้วค่ะ แล้วในส่วนของงบเงินอุดหนุนนะคะ เราได้ นำงบประมาณมาทำโครงการพัฒนาศักยภาพสตรีด้านการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ เบิกจ่ายเสร็จสิ้นแล้วนะคะ สองแสน บาท ในส่วนของงบเงินทุนหมุนเวียนค่ะ ที่เราได้รับงบประมาณมา สองล้านหนึ่งแสน บาทนะคะ ในปีนี้นะคะ ทาง กลุ่มอาชีพสตรีชโย กลุ่มสตรีชโยค่ะ มีความสนใจที่จะขอรับการสนับสนุนเงินทุนเป็นอย่างมากนะคะ ก็ได้ขอรับการสนับสนุนเงินทุนเข้ามาจำนวน ยี่สิบหก กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็เมื่อรวมเงินแล้วเนี่ยก็ตีเป็น สองล้านแปดแสนสามหมื่นห้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ก็จะเกินเป้าที่ได้รับจัดสรรงบมาประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะคะ ก็คิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าเกินเป้าค่ะ
ด้านการบริหารจัดการหนี้ค้างชำระของอำเภอไชโย นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีหนี้เกินกำหนดชำระที่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ และอำเภอไชโยไม่มีลูกหนี้เพิกเฉย เพราะทางสำนักงานเลขานุการได้นำกลุ่มลูกหนี้ที่ค้างชำระเข้าที่ประชุมอนุกรรมการ เพื่อจัดลำดับโครงการที่ค้างชำระก่อนและหลัง และได้เชิญกลุ่มมาชี้แจงข้อเท็จจริง เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันต่อไป
โดยตัวของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเองนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับคณะทำงานขับเคลื่อนด้วย เวลาที่คณะทำงานขับเคลื่อนลงไปติดตามการดำเนินโครงการของกลุ่มอาชีพที่ได้รับเงินสนับสนุนไปค่ะ ว่าเขามีปัญหาติดขัดตรงไหนอะไรยังไงบ้างค่ะ อย่างเช่นช่วงนี้มีเรื่องสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็บางกลุ่มอาจจะยอดขายลดลงหรือว่าออกไปขายของข้างนอกไม่ได้ค่ะ ทางตัวเจ้าหน้าที่แล้วก็เครือข่ายผู้นำสตรีเองก็ได้เข้าไปแนะแนวทางแล้วก็ให้คำปรึกษาเขานะคะ รวมถึงได้ประชาสัมพันธ์มาตรการ พักชำระหนี้และปรับลดดอกเบี้ยของทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้กับกลุ่มอาชีพได้รับทราบด้วยค่ะ ก็ให้เขามาทำเรื่องปรับลดดอกเบี้ยและพักชำระหนี้ไว้เพื่อลดความเสี่ยงในการชำระหนี้ไม่ทันค่ะ รวมถึงให้คำปรึกษาแล้วก็ให้แนวทางในการเขียนโครงการขอรับงบประมาณสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนนะคะ หากต้องการทราบรายละเอียดรวมถึงวิธีการในการเขียนโครงการสามารถมาสอบถามกับทางตัวเจ้าหน้าที่ได้นะคะ หรือว่าจะ ปรึกษากับทางหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนได้เช่นกันค่ะ
เพราะว่าน้าอาจจะมีคณะกรรมการทุกตำบลและให้น้าอาจจะให้คณะกรรมการคัดกรองลงไปดูพื้นที่จริงในหมู่บ้านคนที่ขอโครงการนั้นๆว่ามีการ ขายของจริงไหมแล้วมีศักยภาพที่จะพอส่งเราได้ไหมแล้วเราก็จะมีประชุมทุกวันที่ห้าของของเดือน ของตำบลเราทุกวันที่ห้าเพื่อจะได้โครงการส่งไประดับอนุกรรมการของอำเภอให้ทัน วันที่สิบนะคะ นานจะลงไปติดติดตามตรวจสอบว่าที่เขาเก็บโครงการไว้ว่าจะซื้ออะไรก็แล้วแต่เขาซื้อจริงไหมอะไรจริงไหมแล้วจะถ่ายรูปส่งภายใน หนึ่งอาทิตย์
ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนสมาชิกและกลุ่มอาชีพ สตรีอำเภอไชโยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย ดังนั้นสำนักงานเลขานุการจึงเข้าไปมีส่วนช่วยส่งเสริมทักษะในการขายสินค้าผ่านช่องทางหลายช่องทาง เช่น ช่องทางออนไลน์ การออกงานมหกรรมต่างๆ และทางสื่อโทรทัศน์ รวมถึงการส่งเสริมให้สตรีได้เข้าร่วมอบรมโครงการต่างๆ เช่น โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าของตนจนไปถึงการขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อป เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในด้านการตลาด และการเข้าถึงของผู้บริโภค การประชาสัมพันธ์ข่าวสารของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอไชโย ใช้ช่องทางผ่าน เฟซบุ๊ก ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไชโย และไลน์กลุ่มของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอไชโย เพื่อแจ้งข่าวสารต่างๆ รวมถึงช่องทางใหม่ คือ YouTube สำหรับอัปโหลดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการดำเนินงานของกองทุน และกลุ่มอาชีพสตรีในอำเภอไชโย รวมถึงมีการส่งเสริมให้สตรีมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่น การร่วมแต่งกายด้วยผ้าไทย หรือเริ่มสร้างความมั่นคงทางอาหาร กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ การประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิกกองทุน ทำโดยประสานผ่านเครือข่ายผู้นำสตรี ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และแนะนำวิธีการสมัครให้แก่ผู้ที่ต้องการเป็นสมาชิก เป็นการเปิดโอกาสให้กับสตรีในพื้นที่ ให้เข้าถึงประโยชน์ในด้านต่างๆ ทั้งด้านเงินทุน ด้านการศึกษา ด้านการพัฒนาอาชีพ สำนักงานเลขานุการดำเนินกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ โดยการรับฟังความคิดเห็นของเครือข่ายสตรีอำเภอไชโย เพื่อนำความต้องการและปัญหาของสตรีในพื้นที่ มากำหนดทิศทางในการจัดกิจกรรม เช่น การจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพสตรีด้านการป้องกันและลดผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นโครงการตามงบอุดหนุนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการแล้วเสร็จในช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งอิงจากสถานการณ์ในปัจจุบันที่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า กิจกรรมหลักคือ การให้ความรู้เรื่องการป้องกันและเฝ้าระวังโดยหน่วยงานสาธารณสุขของอำเภอไชโย การสอนทำเจลและสเปรย์โดยวิทยากร โดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับเจลและสเปรย์กลับไป รวมถึงการนำไปส่งมอบต่อให้แก่สมาชิกสตรีในอำเภอไชโย และกิจกรรมสอนหลักกสิกรรมธรรมชาติ โดยนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดลของอำเภอไชโย เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และลดการพึ่งพาจากภายนอก
สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอไชโย มุ่งขับเคลื่อนงานตามภารกิจหลัก ทั้งด้านบริหาร โครงการตามงบอุดหนุน และงบเงินทุนหมุนเวียน ให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยมีกลไกสำคัญ คือ เครือข่ายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ช่วยประสานและสนับสนุน ถ่ายทอดข้อมูลต่างๆให้แก่สตรีในพื้นที่ เพื่อให้สตรีอำเภอไชโย ได้รับโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองมากที่สุด